สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นท่าโยคะแก้ปวดหลังเรื้อรังนะคะท่าอะไรไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากวางมือวางเข่าในท่าคลานนะคะ ก้าวขาขวามาด้านหน้าวางไว้ที่พื้น ด้านหน้ามือขวาเปิดไปปลายเท้า ชี้เฉียงเฉียงออกไปนะคะ ขยับขาขวาไปด้านหลัง วางหลังเท้าลงนะคะ หายใจเข้ายืดอกขึ้นค่ะใครที่ตึงแล้ว ใครไปต่อได้ เอามือขวาวางที่หน้าขาขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆผลักขาออกไปค่ะ ผลักไปเท่าที่ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหยียดแขนให้สุดนะคะ แขนซ้ายนะคะ ดันลงไปยืดไหล่ซ้ายขึ้นมา เปิดอกไปทางขวาเล็กน้อย หันหน้าไปทางขวาเล็กน้อย ทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้าสะโพกซ้ายนะคะ หายใจเข้าออกลึกยาวค้างอยู่ในท่าประมาณห้าลมหายใจค่ะ ทีนี้เปลี่ยนข้างค่ะ กลับมาที่ท่าครบแล้วกลับมาท่าเดิมค่ะ วางมือกลับลงมาที่เดิม ถอยเท้า ถอยสะโพกไปด้านหลังนิดนึง ค่อยๆดึงขาขวากลับไปหาเข่า กลับไปอยู่ในท่าคานนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ก้าวขาซ้ายไปด้านหน้าวางไว้ที่พื้น ด้านนอกมือซ้ายเปิดปลายเท้าเฉียงไปทางซ้ายค่ะ ขยับขาขวาไปด้านหลัง วางหลังเท้าราบลงไปเลยใครที่ตึงแล้วนะคะ ค้างไว้ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครไปต่อได้นะคะ เอามือซ้ายวางไว้ที่หน้าขาซ้ายด้านในสูดหายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆผลักขาออกไปนะคะ ผลักออกไปเท่าที่ได้ไม่จำเป็นต้องไปให้สุดนะคะ ใครยืดแขนไปจนสุด แล้วหัวไหล่ขึ้นมาใกล้หูให้งอศอกลงมาค่ะเปิดอกขึ้นมาหันไปทางซ้ายนะคะ ทิ้งน้ำหนักไปที่สะโพกข้างขวา เราจะรู้สึกยืดตึงที่บริเวณด้านหน้าสะโพก เราจะได้รับการยืดเหยียดตรงหน้าสะโพกนะคะ หายใจเข้าออกสบายๆอยู่ในท่าห้ารอบลมหายใจค่ะเมื่อครบแล้วแล้วค่อยๆกลับมาที่เดิมค่ะ วางมือกลับไป งอเข่าวางขากลับไป วางเข่าลงไปนะคะ เอานิ้วเท้าชิดกันแยกเข่าออกจากกันเล็กน้อย ค่อยๆลดสะโพกไปด้านหลัง นั่งทับส้นเท้าลงไปนะคะ ยืดแขนไปด้านหน้าแล้วหมอบลงไป พักในท่าชายโพสค่ะ พยายามกดสะโพกลงไปให้ติดส้นเท้าไว้นะคะ แต่ถ้าใครลงไปไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ เอาหน้าผากลงไปที่แมทค่ะ ใครวางไม่ถึงหาบล็อกหรือหมอนมารองใต้หน้าผากได้นะคะ หรือเอาฝ่ามือรองใต้หน้าผากได้นะคะ ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อหลังและสะโพกค่ะ อยู่ในท่าหายใจเข้าออกลึกยาว ห้ารอบลมหายใจค่ะค่ะ เงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ ตั้งเข่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะทำอีกรอบอีกหนึ่งเซตนะคะ ก้าวขาขวาไปด้านหน้าค่ะ ถอยเข่าซ้ายไปด้านหลัง วางฝ่าเท้าลง มือขวาวางเข่าขวา หายใจเข้า ค่อย หายใจออกค่อยๆผลักออกไปค่ะ มือขวากลับมาที่เดิม ถอยสะโพกไปด้านหลัง ดึงขาขวากลับมาวางเข่า ก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า เปิดเท้าซ้ายเฉียงออกไป ขยับขาขวา หายใจเข้า หายใจออก เอามือซ้ายวางไว้ที่หน้าขาซ้าย และหายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่อยๆเปิดออกไปนะคะ แล้วบิดลำตัวไปทางซ้ายนิดนึง ตามมองข้ามไหล่ซ้ายไปค่ะกลับมาตรงกลางนะคะ วางมือลง ดึงขาซ้ายกลับมาวางเข่า เปิดเข่าออกนะคะ นิ้วเท้าชิดกัน ค่อยๆถอยสะโพกไปด้านหลัง นับเท้าส้นเท้าค่ะ หมอบลงไปในท่าเด็กหมอบค่ะค่ะ ค่อยๆเดินมือกลับมาใต้หัวไหล่นะคะ ดันพื้นยกตัวยกตัวขึ้นมาสูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกผ่อนคลาย ต่อไปท่าที่สามนะคะ เราเริ่มจากการนั่งเหยียดขาไปด้านหน้านะคะ ท่านี้ใช้ความยืดหยุ่นค่อนข้างมากนะคะ ถ้าใครที่นั่งในในท่าวีราสนะแล้วยังใช้บล็อกนะคะ ข้ามท่านี้ไปก่อนนะคะ ขาชิดกันนะคะ ใช้มือยกกล้ามเนื้อสะโพกออกให้กระดูกรองนั่งชิดพื้นมากที่สุด พับขาขวาไปด้านนอกนะคะ ให้น่องนะคะติดกับต้นขา ส้นเท้าติดกับสะโพกค่ะ ถ้าใครยังตึงอยู่ ให้วางนิ้วเท้าออกด้านข้างแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครทำได้เอาหลังท้าย เอาหลังเท้าเก็บเข้าหาสะโพกนะคะ เราจะค่อยๆลดตัวลงนอนหงายนะคะ เอาข้อศอกวางลงไปก่อนนะคะ ค่อยๆลดตัวลงไป ชันเข่าซ้ายไว้ก่อนได้นะคะ แล้วค่อยๆเหยียดขาซ้ายออกไปค่ะ ท่านี้นะคะเราจะรู้สึกยืดตึงที่บริเวณหน้าขานะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อที่ใช้งอสะโพกด้านขวานะคะ ชูมือขวาขึ้นไปค่ะ ค้างไว้อยู่ในท่าหายใจเข้าออกลึกยาวสบายๆ ห้าถึงสิบ รอบลมหายใจค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครยังรู้สึกว่าไม่ยืดนะคะ อยากจะยืดมากยิ่งขึ้นให้เราชันเข่าซ้ายเข้ามานะคะ งอเข่าซ้ายเข้ามาหาอก เอามือสองข้างประสานกันเข้าไว้ที่หน้าแข้งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆดึงเข่าเข้ามาหาอกค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเข่าขวาเราลอยนะคะ แสดงว่ามันมาเกินไปนะคะ เราไม่ต้องยกเข่าขึ้นมาค่ะ วางเข่าขวาให้ติดพื้นไว้ค่ะ แต่ถ้าใครไหวนะคะ เข่าไม่ลอยก็ยกขึ้นมาได้ค่ะ เอาเท่าที่ร่างกายเราไหวนะคะ อย่าฝืนนะคะ ยืดแขนขวาขึ้นไปเหนือศีรษะอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะช่วยให้เรารู้สึกยืดบริเวณโคนขามากขึ้นนะคะ ใครไปมากกว่าได้กว่านั้นก็เอาเลื่อนมือมาจับที่ข้อเท้าซ้ายนะคะ ค้างไว้อยู่ตรงนี้หายใจเข้าออกสบายๆ ตรงนี้เราจะรู้สึกยืดที่บริเวณหน้าขาโคนขานะคะ ถ้าใครเข่าลอยนะคะ ให้คลายผ่อนลงมานะคะ ทำภายในสเต็ปที่เราทำได้นะคะ ตามความสามารถของร่างกายไม่ฝืนนะคะ เวลาจะออกจากท่านะคะ ลดมือลงมาก่อนนะคะ วางเท้าซ้ายกลับลงมาที่พื้น แล้วพลิกตัวไปทางซ้ายเล็กน้อยค่ะ แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เหยียดขาออกไปด้านหน้าใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างนะคะ จัดท่านั่งใหม่นะคะ ตั้งให้เต็มสะโพกนะคะ คราวนี้เราจะพับขาซ้ายออกไปด้านนอก เอาน่องมาติดต้นขาแล้วส้นเท้าติดสะโพกไว้นะคะ ค่อยๆลดตัวลงไปนอนหงายค่ะ วางศอกลงไปก่อนค่ะ ชันเข่าไว้ก่อนได้นะคะ ทีนี้เราวางค้างไว้ตรงนี้แล้วชูมือซ้ายขึ้นไปค่ะ สเต็ปที่สอง ใครไหวชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะ ดึงเข่าเข้ามานะคะ เอามือประสานกันที่หน้าแข้ง ชูมือซ้ายขึ้นไป ใครไปต่อได้เลื่อนมือขวามาจับที่ข้อเท้านะคะ แล้วทิ้งขาลงไปด้านข้างนิดนึงนะคะ สังเกตเข่าซ้ายต้องติดพื้นตลอดนะคะ ถ้าเข่าซ้ายลอยให้ลดสเต็ปลงมาให้เหยียดขาขวาตรงไว้ด้านหน้าธรรมดานะคะ หายใจสบายๆ สัก ห้าถึงสิบ ลมหายใจนะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ เวลาออกจากท่านะ แล้วเอาเข่ากลับมาตรงกลางก่อน ลดมือลงมาวางเท้าซ้าย แล้ว แล้วพลิกตัวไปทางขวานิดนึง แล้วเหยียดขาออกไปค่ะ สองข้าง แล้วนอนหงายกลับมาใหม่ค่ะ เราจะต่อเนื่องไปอีกท่าหนึ่งค่ะ นอนหงายนะคะ เราสังเกตดูว่าคนที่หลังแอ่นนะคะ เราเอามือสอดเข้าไปได้ใต้หลังใต้เอวได้นะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ เราพยายามนอนกดหลังส่วนล่างของเราให้ติดแมทไว้นะคะ ชันขาขึ้นมาสองข้างค่ะ เข่าและข้อเท้าห่างกันเท่ากับความกว้างของช่วงสะโพกนะคะ เอามือใกล้ๆสะโพกเท่าที่เราทำได้นะคะ เราจะวางแขนไว้ข้างลำตัว จะหงายฝ่ามือหรือจะคว่ำฝ่ามือก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก เราจะม้วนก้นกบเพื่อที่สะโพกของเราจะได้ลอยขึ้นจากพื้นนะคะ แล้วค่อยๆดันสะโพกขึ้นไปนะคะ กดฝ่าเท้าให้แน่นๆนะคะ เกร็งกระชับกล้ามเนื้อต้นขาแล้วดันสะโพกขึ้นไป ยกหลังส่วนล่าง ส่วนกลางและส่วนบนค่ะ ค้างไว้ ห้า วินาทีนะคะ ส่งหลังส่วนกลางและส่วนบนขึ้นไปหาอกค่ะ แล้วยกอกขึ้นมาใกล้ๆคางค่ะ ขยับหัวไหล่นะคะ ให้ด้านบนของหัวไหล่วางไปบนพื้นเสื่อค่ะ ค่อยๆลดลงมานะคะ จากหลังบนหลังส่วนกลางหลังส่วนล่างแล้วลดสะโพกลงมาที่พื้นค่ะ เราจะทำแบบนี้ประมาณ ห้า ครั้งนะคะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกกดฝ่าเท้าให้แน่นค่ะ เกร็งต้นขา ม้วนก้นกกลอยก้นขึ้นมา ยกหลังขึ้นมาทีละส่วนนะคะ ยืดออกไปให้สุด ให้ต้นขาสะโพกลำตัวไปถึงหัวไหล่ตรงเป็นเส้นเดียวกันนะคะ ถ้าสะโพกยังงออยู่ให้ยืดขึ้นไปอีกนะคะ ขยับหัวไหล่ขึ้นมาให้ด้านบนของหัวไหล่วางไปที่พื้นนะคะ ค้างไว้ ห้า วินาทีนะคะ แล้วค่อยๆลดลงมาค่ะ เอาใหม่นะคะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกม้วนก้นกบลอยสะโพกขึ้น ยกหลังล่าง หลังส่วนกลาง ส่วนบนขึ้นไปหาเพดาน ส่งขึ้นไปขึ้นมาใกล้ๆคางค่ะ ค่อยๆลดลงมาค่ะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆยกสะโพกขึ้นอีกครั้งค่ะ ยืดขึ้นไปให้สุดนะคะ ต้นขากับลำตัวกับหัวไหล่เป็นเส้นตรงเดียวกัน เข่าไม่แบะออกนะคะ ให้ต้นขาขนานกันไว้นะคะ กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อหน้าท้อง สะโพก ต้นขา เข่าของข้อเท้าทั้งหมดแข็งแรงขึ้นนะคะ ค่อยๆลดลงมาค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย เดี๋ยวเราจะไปท่าต่อไปนะคะ ยกเข่า กอดเข่าชิดอกค่ะ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาให้กล้ามเนื้อด้านหลังได้ทำงานกับพื้นแมทนะคะ แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ